สวัสดีค่ะทุกคนที่รักบ้านและชอบเสพงานสถาปัตยกรรมสวยๆ วันนี้เรามาดูบ้านหลังหนึ่ง ที่จะทำให้คุณต้องตกหลุมรักไปกับแนวคิดการออกแบบที่เรียบง่าย แต่แฝงไปด้วยความซับซ้อน นั่นคือ Screen House งานสถาปัตยกรรมล่าสุดจาก Ming Architects จากสิงคโปร์ บ้านหลังนี้ไม่ใช่แค่พื้นที่อยู่อาศัยธรรมดา แต่เป็นการปฏิวัติความคิดเรื่องการอยู่ร่วมกับธรรมชาติในพื้นที่เมือง มาดูกันค่ะ ว่าอะไรคือสิ่งที่ทำให้บ้านหลังนี้พิเศษขนาดนั้น
หนึ่ง. การออกแบบที่ตอบสนองไลฟ์สไตล์ครอบครัวยุคใหม่ Screen House เป็นบ้านพักอาศัยร่วมสมัยที่ออกแบบมาเพื่อครอบครัวขนาดใหญ่ ที่ต้องการพื้นที่การรวมตัวและการเลี้ยงรับรอง สิ่งที่น่าสนใจที่สุดคือการใช้แนวคิด สกรีน หรือม่าน เป็นตัวกำหนดการออกแบบทั้งหลัง สถาปนิกเชอร์มิง จาก Ming Architects ได้ประยุกต์ใช้องค์ประกอบสถาปัตยกรรมเขตร้อน เข้ากับความต้องการของชีวิตเมืองสมัยใหม่ โดยใช้ผนังสกรีนและ sun canopy เป็นเครื่องมือในการควบคุมแสงแดดและการระบายอากาศ ซึ่งเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับภูมิอากาศเขตร้อนของสิงคโปร์ ความชาญฉลาดในการจัดวางผังบ้าน บ้านหลังนี้ตั้งอยู่บนที่ดินแปลงลึก แต่สถาปนิกได้เลือกที่จะดันตัวอาคารให้เข้าไปด้านใน เพื่อสร้างพื้นที่กิจกรรมส่วนรวมที่กว้างขวางในชั้นล่าง การออกแบบนี้ไม่ใช่แค่เพื่อความสวยงาม แต่เป็นการตอบสนองต่อการใช้ชีวิตของครอบครัวเอเชีย ที่ต้องการพื้นที่สำหรับการรวมตัวของคนหลายรุ่น จุดเด่นของผังบ้านคือการสร้าง sense of arrival หรือความรู้สึกของการมาถึง โดยผู้เข้าเยี่ยมจะต้องเดินผ่านลานบาร์บีคิวที่มีหลังคาคลุมก่อนจะเข้าสู่พื้นที่นั่งเล่นที่มีความสูงสองชั้น การออกแบบลำดับการเคลื่อนไหวแบบนี้ สร้างประสบการณ์การเข้าบ้านที่น่าประทับใจ สอง. การใช้แสงเป็นวัสดุออกแบบ สิ่งที่โดดเด่นที่สุดของ Screen House คือการจัดการแสงธรรมชาติ ในพื้นที่นั่งเล่นที่มีความสูงสองชั้น สถาปนิกได้ใช้ Pendant Lights หลายดวงที่แขวนในระดับความสูงที่แตกต่างกัน ไม่ใช่เพื่อการให้แสงเท่านั้น แต่เป็นการเน้นมิติความสูงของพื้นที่ และสร้างจังหวะทางสายตา การใช้สกรีนในชื่อบ้านไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ผนังสกรีนต่างๆ ในบ้านทำหน้าที่ทั้งกรองแสง สร้างเงา และช่วยในการระบายอากาศ การออกแบบนี้แสดงให้เห็นถึงความเข้าใจลึกซึ้งในเรื่องสภาพภูมิอากาศ และการใช้ชีวิตในเขตร้อน สาม การเชื่อมต่อระหว่างภายในและภายนอก หนึ่งในปรัชญาการออกแบบของ Ming Architects คือการนำธรรมชาติ แสงแดด การระบายอากาศธรรมชาติ และความกว้างขวางเข้ามาในทุกโครงการ Screen House เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนของปรัชญานี้ การออกแบบทำให้เกิดการเปลี่ยนผ่านที่ไร้รอยต่อระหว่างพื้นที่ภายในและภายนอก ซึ่งไม่เพียงแต่ขยายพื้นที่ใช้สอยเท่านั้น แต่ยังช่วยสร้างการไหลเวียนของอากาศและแสงธรรมชาติเข้าสู่ภายในบ้าน สี่ ความยั่งยืนในการออกแบบ Screen House เป็นตัวอย่างของสถาปัตยกรรมที่ยั่งยืน โดยการใช้องค์ประกอบสถาปัตยกรรมท้องถิ่นเข้ามาแก้ปัญหาสภาพอากาศ แทนการพึ่งพาระบบกลจัดอากาศ การออกแบบ Sun Canopy และสกรีน ช่วยลดความร้อนจากแสงแดด ขณะที่เปิดพื้นที่ให้อากาศไหลเวียน ช่วยลดการใช้พลังงาน แผงเหล็กลายฉลุที่ห่อหุ้ม facade ชั้นสองนี้ ควบคุมโดยระบบอิเล็กทรอนิกส์ สามารถปรับองศาเพื่อกันแดดช่วงบ่าย เพิ่มความเป็นส่วนตัว และสร้างลวดลายให้บ้านดูเปลี่ยนแปลงไปได้ตลอดวัน นี่คือการผสมผสานฟังก์ชันและศิลปะอย่างลงตัว ห้า บทเรียนสำหรับการออกแบบบ้านไทย Screen House ให้บทเรียนสำคัญสำหรับการออกแบบบ้านในเขตร้อนอย่างประเทศไทย การใช้หลักการ Passive Design หรือการออกแบบเพื่อลดการใช้พลังงาน การสร้างพื้นที่กิจกรรมส่วนรวมที่เหมาะกับวัฒนธรรมครอบครัวเอเชีย และการเชื่อมต่อกับธรรมชาติ ล้วนเป็นสิ่งที่สามารถนำมาประยุกต์ใช้ได้ การออกแบบที่ไม่ติดอยู่กับสไตล์ใดสไตล์หนึ่ง แต่เน้นไปที่ค่านิยมหลักของการอยู่อาศัยที่ดี นั่นคือสิ่งที่ทำให้งานของ Ming Architects โดดเด่นและเหนือกาลเวลา
นี่คือเสน่ห์ของ Screen House by Ming Architects บ้านที่แสดงให้เห็นว่า สถาปัตยกรรมดีๆ ไม่จำเป็นต้องซับซ้อน หรือใช้เทคโนโลยีล้ำสมัย แต่อยู่ที่ความเข้าใจในการใช้ชีวิต สภาพภูมิอากาศ และการตอบสนองต่อความต้องการที่แท้จริงของผู้อยู่อาศัย หากคุณชื่นชอบงานสถาปัตยกรรมแบบนี้ และอยากเห็นการวิเคราะห์บ้านสวยๆจากทั่วทุกมุมโลกเพิ่มเติม อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดทุกคอนเทนต์ใหม่ของเราในช่อง Jaws Legend ค่ะ การสนับสนุนจากทุกท่าน คือแรงใจสำคัญที่จะทำให้เราได้นำเสนอผลงานสถาปัตยกรรมดีๆ จากทั่วโลกมาให้ทุกคนได้ชม และหวังว่าจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับทุกคนที่รักบ้าน อยากมีบ้าน หรือคนที่ชื่นชอบในงานศิลปะสถาปัตยกรรมเหมือนเราค่ะ พบกันใหม่ในคอนเทนต์หน้าที่จะพาทุกคนไปสำรวจผลงานสถาปัตยกรรมสุดพิเศษอีกหลังนะคะ